การร้อยด้ายจักรโพ้ง 4 เส้นม้าบินรุ่น EX 5214ร้อยผิดขั้นตอนเดียวมันก็มีผลเกี่ยวกับด้ายไม่สวย ด้ายขาดปรับยาก ด้ายกระโดด มันมีผล ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ วิธีร้อยก็เอาขึ้นมาจากหลอดตามที่อยู่ข้างหน้านี่เลยนะครับฝั่งซ้าย จะเป็น ด้ายเข็มซ้ายขวานะครับ ส่วน ฝั่งขวามือจะเป็นด้ายตะขอบนกับด้ายตะขอล่าง ก็ร้อยผ่านใส่รูนี้ลงมาเลย ก็มาเข้าตัวจักร ถ้าด้ายเป็นเกลียวจากหลอดนะครับมันเป็นเกลียวแบบนี้ให้ร้อยเป็นตัว S เพื่อคลายเกลียวได้มาดูที่ตัวจักรบ้าง หลังจากที่ร้อย เข้ามาในรูนี้นะครับ ก็เอาผ่านชิงเข้ามา ทุกตัวเลย ทุกเส้นเลย ด้ายเข็ม ฝั่งซ้ายมือจะร้อยผ่านชิงเข้ามา แล้วผ่าน ขึ้นด้านบน แล้วก็มาเข้ารูสีแดงนี้เข้าตัวหนีบ แล้วก็ผ่าน รูนี้เป็นรู เก็บด้าย แล้วก็เข้าเข็ม เข็มขวามือ ก็ผ่านชิงเช่นกัน แล้วก็ผ่าน เข้ารูนี้เข้ารูกลางยาวๆ แล้วก็ผ่านเข้ามาตัวหนีบ เข้ารู ตรงนี้แล้วก็เข้าเข็ม แล้วก็มาดูด้าย ตะขอบน เข้านี่นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเข้าตรงนี้จุดนี้ มันจะมีรูแล้วก็ร้อยให้ผ่านเข้ารูนี้ แล้วก็มาเข้ารูนี้ แล้วก็มาเข้ารูนี้เข้ารูนี้ เข้ารูนี้แล้วก็เข้าตะขอเลย ทั้งสองรูนะครับตะขอจะมีสองรู แล้วก็ตะขอล่าง ก็ร้อยผ่านฉิงเช่นกันเข้ารูนี้ผ่าน ลงมา ก็มาเข้ารูนี้ แล้วก็มาเข้ารูนี้ แล้วก็มาเข้ารูนี้ แล้วก็ร้อยเข้าตะขอ เข้าไปข้างใน แล้วก็ร้อยสวนออกมานะครับร้อยสวน ตะขอจะมีร่อง แล้วก็เข้า รูปลายตะขอก็แค่นี้เองนะครับ การร้อยด้าย จักรพ้ง 4เส้น ของม้าบินทรง EX 5214 ก็ร้อยตามนี้เลย ร้อยผิดขั้นตอนเดียวมีผล ด้ายขาด ด้ายไม่สวย ปรับด้ายยาก